สวัสดีครับ ผมมาที่เจดีย์โบดาทาว จะไปขอพรเทพทันใจ เทพทันใจที่คนไทยนิยมเรียกเพราะว่ามาขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่างมักจะประสบความสำเร็จรวดเร็วทันใจทีเดียวนะครับ เทพทันใจเนี่ยคือนัทหรือนะหรือนาถะที่แปลว่าที่พึ่งไม่ใช่เทพนะครับ แต่เป็นกึ่งเทพกึ่งผีนัทโบโบจีเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องรักษาเจดีย์โบดาทาว เจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ภายใต้เจดีย์สองเส้น โอเคครับ ก็จะระหว่างทางก็จะมีคนมาขายดอกไม้ ดอกไม้ ค่าตั๋วโดยที่ทัวร์เขาจ่ายให้ มาเข้าคิวนมัสการพระเกศา
ธาตุได้เอาขึ้นมาแต่มาสร้างเจดีย์ขึ้นใหม่ ตอนนี้สร้างเจดีย์ขึ้นใหม่คือจะมีฐานเจดีย์สูงๆแล้วก็เจดีย์จะอยู่ข้างบนแล้วจะเข้าไปวนฐานในฐานเจดีย์ได้พอทุกท่านเข้าไปในโน้นจะมีเส้นพระเกศาธาตุสองเส้นพอเข้าไปตรงกลางไปถึงปุ๊บเราจะเข้าไปตรงกลางนั้นนะคะเข้าไปตรงกลางนั้นแล้วก็ทุกท่านก็ต่อคิวเข้าไปไปไหว้เส้นพระเกศาธาตุสองเส้นที่ประดิษฐานอยู่บนฐานที่เหมือนเราห้อยพระแบบเนี้ยดำๆที่ในดำๆนั้นมีสองเส้นแล้วก็ยกมือไหว้อธิษฐานเพราะว่าเส้นพระเกศาธาตุที่ได้มาครั้งแรกเขาจึงตั้งเจดีย์องค์นี้ว่าซันดออูเซดีเส้นพระเกศาธาตุที่ได้มาครั้งแรกแล้วก็โบดาเทาเซดีสองชื่ออีกชื่อหนึ่งใจเตอาเซดีแต่คนไทยไม่เรียกสักชื่อไปไหนไปเทพทันใจที่จริงทุกท่านมาวันนี้ไม่ใช่มากราบเทพทันใจอย่างเดียวสำคัญสุดคือเส้นพระเกศาธาตุตรงนี้
ตามตำนานนี้ก็เล่าว่าเมื่อพี่น้องพ่อค้าชาวมอญสองคนชื่อตะปุสสะกับพลิกะนำเส้นผมของพระพุทธเจ้าเดินทางมาจากอินเดียมายังเมืองตะเกิงหรือเมือง Yangoon ในปัจจุบันนี้ก็มาขึ้นฝั่งที่ริมแม่น้ำ Yangoon บริเวณวัดเจดีย์โบดาทาวนี่แหละ กษัตริย์มอญชื่อโอกลาปะก็ได้นำทหารพันนายเนี่ยมาตั้งแถวรอรับแล้วก็ได้สร้างเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึกพร้อมทั้งแบ่งเส้นผมของพระพุทธเจ้าได้มาบรรจุไว้ก่อนนำเอาเส้นผมไปบรรจุยังเจดีย์ชเวดากองและเจดีย์อื่นๆเจดีย์เดิมเนี่ยถูกทำลายทิ้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่เห็นในปัจจุบันนี้ก็คือสร้างขึ้นใหม่หลังจากที่ประเทศเมียนมาได้รับเอกราชจากอังกฤษ ทุกๆวันก็จะมีพุทธศาสนิกชนจากชาวมอญชาวไทยชาวเมียนมา มารอนมัสการพระเกศาธาตุที่บรรจุภายใต้เจดีย์แห่งนี้ ว่า อะไรนะ
ถ่ายรูปไปสวยๆพี่เก๋
พุทธศาสนิกชนก็หลั่งไหลกันมาไหว้ข้างใน นะสวยงามมาก เข้าแถวกันยาวเหยียดเลยล่ะครับทั้งชาวไทยชาวมอญชาวเมียนมาแล้วก็ชาวพุทธหลายๆแห่งมาจากทั่วโลกชาวยุโรปก็มีนะครับ เมื่อนมัสการพระเกศาธาตุแล้วนะครับก็เดินไปทางด้านซ้ายขององค์พระเจดีย์โบดาทาวเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงการบูรณะซ่อมแซมอยู่ในช่วงนี้นะครับ สูง 40 เมตรตั้งอยู่บนฐาน 29 เมตรประดับด้วยทองคำอารามเรืองสวยงามตั้งอยู่ริมแม่น้ำ Yangoon ครับ นี่คือเจดีย์โบดาทาวนะครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านในที่เข้าคิวกันไปไหว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเลยไปมุมนี้เพื่อที่จะไปไหว้ เทพทันใจ เทพทันใจหรือนัดโบโบจีก็ต้องมีเครื่องเส้นไหว้มาเข้าแถวคิวรอเหมือนกันนะครับ ตรงนี้คือไปไหว้เทพทันใจ
ค่ะอันนี้ก็คือบูชากล้วยของถวายค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือ อ๋อ
มันมีราคาภาษาไทยเลย
ก็มีราคาภาษาไทยราคาชุดถวายกล้วยมะพร้าววัดโบดาทาวนะครับกล้วยน้ำว้า3หวีธรรมดา1ตะกร้าก็ราคา 3,000 จาร์ด คือ1กระเช้าเนี่ยก็ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดนี้คือ 3,000 อันนี้คือ 3,000 จาร์ด 3,000 จาร์ดก็ประมาณสัก70 กว่าบาทนะครับ60 กว่าบาท70 กว่าบาทอ่ะ ก็อันนี้มีมะพร้าวมีกล้วย มะพร้าวก็จะทาสีทอง นะครับบูชาด้วยกล้วยทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วยนะ
อีกจุดหนึ่งจะเป็นเทพทันใจ นะเทพทันใจขอปุ๊บได้ปั๊บขอแล้วทันใจ ตอนนี้จะบอกทุกท่านว่าเทพทันใจเมื่อก่อนนี้เราซื้อขันไว้เจ้ามะพร้าวอะไรต่างๆ แล้วทำอย่างนี้เราเอาเงินทำบุญนะคะ จะถ้าทุกท่านมีแบงค์หมื่นนะเอาแบงค์หมื่น สองใบม้วน ใบหนึ่งเอาทำบุญไป จะได้ทำบุญแผ่นทองคำที่ปิดองค์เจดีย์ส่วนหนึ่งจะได้ บูรณะที่เทพทันใจ จะได้อย่างนี้ค่ะหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งทุกท่านเอาแบงค์หมื่นเนี่ยกลับบ้าน เขาจะทำอย่างนี้ค่ะเขาว่ากันว่าอย่างนี้เอาแบงค์หมื่นสองใบใบหนึ่ง เฮ็ดทำม้วนๆเป็นกลวยสอดแล้วก็ท่านจะชี้นิ้วแบบนี้นะแล้วจะเอาเงินเราเนี่ยไปเสียบที่มือของท่าน แล้วเราจะขึ้นไปเอาหน้าผากเราไปแตะที่นิ้วชี้ของท่านศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็เราจะขอพรข้อหนึ่ง นะคะ เราจะขอพรข้อหนึ่งขอทุกท่านจะขึ้น ทุกท่านบอกว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาขอแบ่งบุญกุศลให้ เงินอันหมื่นนั้นน่าจะได้ปิดทองแล้วก็จะได้อันนี้นะคะ
แล้วก็ต้องไปเข้าคิวเพื่อที่จะไป ไหว้เทพทันใจ ยืนรอคิวที่จะไหว้เทพทันใจเนี่ยนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมี สระเต่านะก็จะมีเต่ามา อันนี้คือจะต้องม้วนเงิน
ใช่ค่ะม้วนเงินเพื่อเรากลับไปเราเอาเงินมาให้ท่านแล้วเราก็เอาเงินกลับไปด้วยค่ะ
ต้องม้วนสองใบครับ
ต้องม้วนสองใบ
แต่
ใบละหมื่น
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินของพม่านะอาจจะเป็นเงินเราก็ได้ เราจะเอาเงินเรากลับไปหรือเอาเงินเราไว้ที่นี่ก็ได้ ก็คือว่าต้องสอง
ใบ
ครับม้วน
ต้องม้วนสองใบ
อันนี้คือปัญญา นะความรู้นะครับก็คือท่านเป็นเทพแห่งความรู้เราคือคนที่แบบว่าสืบทอดพุทธศาสนาท่านก็เป็นเทพที่ปกปักรักษาพุทธศาสนาของเรา
พวกเราจะมาขอพรอะไรกันเป็นส่วนใหญ่
ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ความคิดแล้วแต่ความต้องการนะบางคนก็ขอแล้วก็คือได้ดั่งใจก็จะมาไหว้เรื่อยๆนะฮะเราต้องมองหน้าท่านตั้งจิตถึงท่านก่อนบางคนแค่อยากจะมาถ่ายรูปทำแบบกระแสเหมือนคนอื่นก็จะไม่ได้ผลนะครับบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็วนออกไปแล้วไปจับไม้เท้าสาธุสาธุสาธุได้ นะครับ นะของที่เราได้มาก็บอกท่านว่าเรามากราบไหว้ท่านแล้วเราเอาไปด้วยก็ได้เพราะว่าการอาจารย์ปลุกเสกเราถึงปลุกเสกนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นท่านไปวัดบารมีท่านจะเห็นว่าของที่จากวัดบารมีอันนี้ก็คือเขาวางขายให้สำหรับคนที่ไม่มีไกด์มาไม่มีอะไรมาก็บางคนก็อยากจะได้ก็มาโดนท่านแล้วเอากลับไป แล้วก็โดนท่านกลับไปได้ก็ได้นะ
อันนี้ ม้วนได้แบงค์500 สองใบ
500เอากลับ แบงค์หนึ่งทำบุญ
<laughs>
สาธุสาธุ สาธุเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วจะไปไหว้พระพุทธรูปของในวังมันดาเลย์นะคะพระพุทธรูปคู่วังมันดาเลย์มา 28 ปีพออังกฤษมายึดพระพุทธรูปองค์นี้อังกฤษเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ลอนดอน 66 ปีพม่าได้เอกราชแล้วจึงขอกลับประเทศคืนวังมันดาเลย์ไฟไหม้ไปเรียบร้อยก็เลยเอามาไว้ที่ Yangoon นี้ต่อเอามาไว้ที่วัดนี้ต่อ
วังมันดาเลนะคะ
ชื่อนานอูพยา
อันนี้เป็นพระพุทธรูปคู่วังมันดาเล
คู่วังมันดาเลตั้งแต่สร้างวังมันดาเลเสร็จก็เราบูชาไว้พออังกฤษได้มายึดก็เอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ลอนดอน 66 ปีได้เอกราชแล้ว2 ปีพม่าก็ขอกลับขึ้นมา
อ๋อ 2491ได้เอกราช2493ก็เอากลับมานี่
ก็เลยเอามาไว้ที่วัดนี้ เอาได้เอกราชแล้ว2 ปีก็ขอ
พระพุทธรูปอะไร
อันนี้แหละครับ
จะครับอันนี้คือ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ้าว
เมื่อกี้ไกด์อธิบายตอนนั้นมาไม่ทัน
พระพุทธรูปนานอูพยา
ครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างพร้อมกับพระราชวังมันดาเลย์มาพาจะพามาดูมา นะก็คือ พระพุทธรูปอันนี้เนี่ยสร้างพร้อมกับพระราชวังมันดาเลย์
ครับ
นะครับแล้วก็ คุณรู้ไหม มันสวยงามและศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
จนช่วงที่อังกฤษเนี่ยมาตี มันดาเลย์ได้
อืม
พม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของ อังกฤษ
ครับ
แล้วเขาก็อัญเชิญอังกฤษเนี่ยเอาพระพุทธรูปอันนี้ไปไว้ที่อังกฤษ
อืม
จนปีพ.ศ. 2491 พม่าได้เอกราชจากอังกฤษ
อืม
พม่าเลยขอคืน
อ๋อ
อังกฤษก็ส่งกลับมาไว้แต่ว่าพระราชวังมันดาเลย์ถูกไฟไหม้ไปแล้ว
อืม
ก็เลยต้องเอามาไว้ที่นี่ครับไปเข้าไปดูไปบรรทการใกล้ๆสวยงามมาก
ครับ
การที่พระพุทธรูปถูกอังกฤษยึดครองไปจึงรอดพ้นจากไฟไหม้พระราชวังมันดาเลย์หลงเหลืออยู่นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สวยงามงดงามยิ่งนัก พระพุทธรูปอะไรจำชื่อได้ไหม
ทองคำ
พระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปนานอูพยาครับ พระพุทธรูปนานอูพยาที่ใครมาเจดีย์โบดาทาวแล้วห้ามพลาดที่จะมานมัสการและก็ชมความงดงามของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับสีทองอร่ามเรืองเป็นเงาสะท้อนที่งดงามมากนั่งอยู่บนแท่นบัลลังก์นะครับที่สวยงามสวยงามจริงๆครับแล้วก็ประดับประดาด้วยกระจก งดงามด้วยร่มฉัตร แล้วก็กระจกรอบบริเวณ พระพุทธรูปนานอูพยาพระพุทธรูปทองคำแห่งเจดีย์โบดาทาวครับ
ทุกท่านนะพอออกลงมาปุ๊บทุกท่านน่ะไปเทพทันใจเตรียมเงินไว้2ใบม้วนม้วนม้วนไว้ก่อนรอคิวไว้ไกด์คนนั้นจะอธิบายว่ายังไง
เทพกระซิบเนี่ยมีความสำคัญยังไงเป็นนัดชนิดเป็นนัดหนึ่ง
นัดชนิดหนึ่งครับเวลาที่นะฮะทำไมต้องไปกระซิบก็คือนะครับเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจอะไรก็คือนะครับเราไม่มาฝากท่านเราแค่มา
กระซิบบอก
กระซิบบอกท่านนั่นเองนะครับก็คือบอกความในใจแล้วนะครับ เราก็คือจะรู้สึกดีขึ้นนะฮะอย่างเช่นที่สมมติว่านะครับเราตั้งเป้าหมายไว้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับขอพรไม่ได้เนาะนะครับแล้วก็คือมากระซิบขอพรนะครับเรื่องราวก็จะดีขึ้นอย่างเช่นเป็นเข่าเป็นเราเจ็บปวดสุขภาพตรงไหนก็คือมาบอกท่านนั่นเองนะครับตรงนี้มาขอพรส่วนใหญ่นะเราก็เข้าไปชมเลยครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่นะผู้หญิงเขาจะมาขอพรกันเนี่ยนั้นหน่อยครับ
เมียนัดหน่อย
ครับ
เมียนัด
ชื่อของท่านครับ
เป็นนัดผู้หญิง
นัดผู้หญิงครับ
นนนัดผู้ชาย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวจะไป กระซิบ ตรงข้ามกับเจดีย์โบดาทาวก็จะมีศาลนัดชื่ออามาดอเมีย หรือคนไทยนิยมเรียกว่าเทพกระซิบครับ เทพกระซิบเนี่ยตำนานเล่าว่าเป็นลูกสาวของพญานาคที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนายิ่งนัก ไม่กินเนื้อสัตว์มังสวิรัตินะครับการบูชาจึงต้องบูชาด้วยมะพร้าวกล้วยก็เป็นมังสวิรัตินั่นเอง เริ่มต้นของศาลานัดแห่งนี้หรือเทพกระซิบแห่งนี้ก็เขาบอกว่ามันมีภาษาพม่าเนี่ยเขียนไว้ว่าบริเวณนี้เนี่ยห้ามส่งเสียงดังให้เงียบๆเข้าไว้เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชอบมาส่งเสียงดัง ทัวร์ไทยก็อ่านไม่ออกนะครับก็ไปถามไกด์พม่าว่าอ่านว่าอะไรเขาเขียนไว้ว่าอะไรปรากฏว่าเขาเขียนว่าห้ามส่งเสียงดัง คนไทยก็เลยเข้าใจว่าจะไปขอพรต้องกระซิบก็เลยทำต่อกันมาเมื่อมีคนมากเข้าการขอพรบางคนก็ได้ผลจึงบอกต่อๆกันตอนนี้ทั้งไทยทั้งมอญพม่าเลยมากระซิบกันใหญ่แหละครับกลายเป็นธรรมเนียมแต่การขอพรเนี่ยจะได้ผลก็เมื่อต้องกลับมาแล้วก็มุ่งปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองได้ขอและขอพรและก็ตั้งใจไว้ การกระทำตามสิ่งที่ตั้งใจไว้ จึงได้ผล การมาขอพรเทพกระซิบหรือเทพทันใจถ้ากลับมาแล้วตั้งใจปฏิบัติในสิ่งที่ตัวเองขอพรไว้จึงมักจะได้ผลครับ สุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ได้ดูการขอพรเทพทันใจการขอพรเทพกระซิบก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองมุ่งมา่ปรารถนาสมดังที่ตั้งใจนะครับมุ่งปฏิบัติประพฤติดี สิ่งดีก็จะตอบสนองแก่ท่านละครับก็ขอให้ ได้สมปรารถนาตามสิ่งที่ได้ขอพรไว้นะครับขอบคุณผู้บริหาร Allianz อยุธยาทุกๆท่านที่อนุญาตให้ผมได้นำภาพมาเผยแพร่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากระซิบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กระซิบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มานั่งพักรอคนอื่นกระซิบต่อ
ขอบคุณบริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตที่เป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราได้มากระซิบมาขอพรและมาท่องเที่ยวที่ประเทศ Myanma ครับขอบคุณ
ว่าไงเทพ เทพโอพีกระซิบแล้วได้ผลไหม
ฉันยอมให้เธอเป็นแบบอย่างใกล้ชิดเพราะฉันรู้เธอไม่ฟ้องฉันแน่
ครับสวัสดีครับ